สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รักและชอบในการปลูกต้นเคราฤาษีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแชร์วิธีการทำโครงลวดแขวนต้นเคราฤาษีในอีกแบบหนึ่งนะครับ โดยผมตั้งชื่อแบบนี้ว่าเป็นหัวใจกังหันนะครับ โดยการนำเอา กังหันมาประยุกต์ใช้กับโครงลวดแขวนต้นเคราฤาษีนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อในคลิปได้เลยครับ เริ่มต้นด้วยการตัดลวดชุบซิงค์ขนาด สอง มิลยาว แปดสิบ เซนนะครับ เพื่อนำมาดัดเป็นรูปหัวใจนะครับ โดยเราจะทำการแบ่งครึ่งโครงลวดนะครับ จาก แปดสิบ เซนเราก็จะแบ่งครึ่งตรงกลางและมาร์กตำแหน่งไว้นะครับ หลังจากนั้นให้ทำการมาร์กตำแหน่งปลายลวดทั้งสองด้านเข้ามาด้านละ สิบ เซนติเมตรครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้คีมดัด ตัวเส้นลวดนะครับ ตรงบริเวณกึ่งกลางที่เรามาร์กไว้นะครับ ให้ลวดเป็นรูปตัว วี ตามแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาดัดลวดทั้งสองด้านให้เป็นรูปโค้งให้เป็นรูปหัวใจนะครับ โดยเราจะใช้แบบ ในการดัดนะครับ แบบนี้เราสามารถหาวัสดุอะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นรูปวงกลมนะครับ แล้วทำการดัดลวดนะครับ ให้โค้งเป็นรูปวงกลมลงมานะครับ เราก็จะได้เป็น รูปหัวใจทั้งสองด้านนะครับ ตามแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้คีมดัด ตรงปลายลวดทั้งสองด้านนะครับ ตรงตำแหน่งที่เรามาร์กไว้นะครับ เพื่อทำเป็นฐานของโครงรูปหัวใจของเรานะครับ ดัดไป ทั้งสองด้านเลยนะครับ ตามแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราดัดตกแต่งโครงลวดรูปหัวใจนะครับ ให้ สวยงามนะครับ และให้ปลายลวดด้านล่างสองด้านนั้นขนานกันนะครับ ตามแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปให้เราตัดลวดชุบซิงค์ขนาด สอง มิลยาว สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ เพื่อเราจะนำมาทำ เป็นที่แขวนโครงลวดนะครับ แล้วก็จะทำเป็นตัวยึดแกนกลางของตัวกังหันที่เราจะนำมาใส่ครับ เทคนิคในการทำตะขอให้สวยงามนะครับ ผมจะใช้ท่อ พี วี ซี ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะใช้ขนาด สามทับแปด นิ้วนะครับ มาเป็นแบบในการดัดตะขอนะครับ เราก็จะได้ตะขอที่มีลักษณะโค้งบนสวยงามตามแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ สำหรับโครงลวดตัวนี้เพื่อนๆสามารถใช้ลวดอลูมิเนียมมาทำการดัดนะครับ ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ลวดชุบซิงค์แบบที่ผมทำในคลิปนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าลวดอลูมิเนียมจะมีความอ่อนและดัดง่ายกว่าครับ แต่ข้อดีของลวดชุบซิงค์ก็คือจะมีความแข็งแรงมากกว่านั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะมาทำการมาร์กตำแหน่ง ตัวตะขอแขวนกับ ตัวโครงลวดรูปหัวใจนะครับ โดยจะมาร์กตำแหน่งที่ใช้ยึดด้านบนแล้วก็ตำแหน่งตรงกลางนะครับ เพื่อที่เราจะดัดตัวลวดตัวนี้ฮะ เพื่อยึดกับแกนนะครับ ยึดกับแกนที่เราจะนำมาติดตัวกังหันอีกทีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมจะใช้ไขควงซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้ามิลลิเมตรนะครับ มาทำการดัด นะครับ ดัดลวดนะครับ ให้เป็นรูปวงกลม โดยผมจะหมุนลวดไปรอบไขควงประมาณสองรอบนะครับ แล้วใช้คีมดัดเพื่อตกแต่งนะครับ เพื่อให้ตัวรู รูที่เกิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ อยู่ตรงบริเวณกลางลวดนะครับ ก็จะได้รูสำหรับในการยึดแกนของตัวกังหันนะครับ โดยแกนที่ผมจะใช้ก็คือผมใช้พลาสติก ตัวนี้ก็คือเป็นไม้ไม้ลูกโป่งนะครับ ไม้ลูกโป่งที่เป็นที่เด็กเล่นกันนะครับ ผมก็ตัดออกมานะครับ ยาวประมาณสักสองเซนติเมตรนะครับ ซึ่งเขาจะมีขนาดพอดีกับรูที่ผมดัดไว้พอดีนะครับ และผมก็จะเสียบเข้าไปตามแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โดยแกนลูกโป่งจะมีรูตรงกลางนะครับ เมื่อเราทำกังหันแล้วเอามาเสียบไว้นะครับ มันก็จะหมุนได้ตามแบบในคลิปวิดีโอนี้นะครับ โดยใบกังหันเมื่อเราทำเสร็จแล้วจะมีใบกังหันทั้งสองด้านเลยนะครับ อันนี้ผมทดลองใส่ดูก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะยึดลวดแกนกลางตัวนี้นะครับ เข้ากับตัวโครงลวดรูปหัวใจนะครับ โดยผมจะใช้ด้ายดำนะครับ ในการมัดนะครับ โครงลวด รูปหัวใจกับตัวแกนกลางตัวนี้เข้าหากันนะครับ โดยผมจะมัดสองจุดนะครับ คือจุด ด้านล่างตรงปลายรูปหัวใจนะครับ แล้วก็ตรงด้านบนที่เป็นรูปตัว วี นะครับ โดยด้ายที่ผมมัดนะครับ ผมจะ มัดแล้วก็หยอดด้วยกาวร้อนอีกทีนะครับ เพื่อทำให้ มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะหยอดกาวร้อนนะครับ เราต้องปรับแกนกลางของเส้นลวดนะครับ โดยให้จุดที่เรา ใส่ท่อเพื่อ ที่จะใส่ตัวกังหันนะครับ ให้มันตั้งฉากกับตัวโครงลวดรูปหัวใจนะครับ เพราะว่าถ้าหยอดกาวร้อนไปแล้วมันจะปรับยากแล้วนะครับ หลังจากหยอดกาวร้อนแล้วเราก็ตัด ด้ายดำส่วนเกินออกให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้โครงลวดตามแบบในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้ใช้คีมดัด โครงลวดที่ยื่นออกมาด้านล่างนะครับ ให้ตั้งฉากกับโครงลวดรูปหัวใจนะครับ โดย ลวดทั้งสามเส้นนี้นะครับ ผมจะใช้ในการยึด ตัวโครงลวดรูปหัวใจตัวนี้เข้ากับโครงลวดอีกโครงนึงครับหนึ่งนะครับ ที่เราจะนำไปแขวนกับต้นเคราฤาษีนะครับ ซึ่งจะเป็น ขั้นตอนต่อไปที่ผมจะทำนะครับ ในการทำโครงลวดแขวนต้นเคราฤาษีนะครับ ผมจะใช้ลวดชุบซิงค์ขนาด สอง มิลยาว สอง เมตรนะครับ นำมาดัดตามแบบในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่ในคลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ ผมจำลองวิธีการดัดให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โดยผมใช้ลวดอลูมิเนียมมาดัดให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าถ้าผม ใช้ลวดจริงๆมาดัดให้ดูมันจะลำบากนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าลวดยาว สอง เมตรนะครับเวลาดัดมันจะทุลักทุเลหน่อยนะครับ กลัวว่าเพื่อนๆจะเห็นไม่ชัดนะครับ ก็เลยทำแบบจำลองตัวนี้มาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าผมดัดยังไงนะครับ แล้วก็นำวิธีการแบบนี้นะครับ ไปดัดกับลวดจริงๆนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันจะยากและลำบากกว่าการดัดแบบนี้นะครับ แต่เพื่อให้เพื่อนๆเห็นและ มีความเข้าใจและชัดเจนนะครับ ก็เลยดัดแบบนี้ให้ดูก่อนนะครับ และนี่ก็คือลวดที่ผมดัด รูร้อยเข่าฤาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมดัดไว้ทั้งหมด สามสิบ รูนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะตัดเราจะทำการตัดนะครับ ปลายลวดทั้งสองด้านออกนะครับ โดยให้เหลือปลายลวดทั้งสองด้านประมาณ สามมิลลิเมตรนะครับ ต้องเหลือไว้เพื่อสำหรับเอามาต่อกันนะครับ ถ้าตัดสั้นไปเลยก็จะต่อกันลำบากนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะตัดทิ้งเศษไว้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เหลือไว้ประมาณ สาม มิลนะครับ แล้วก็ใช้ปลายกรรไกรตัดลวดนะครับ งับไปตรงบริเวณปลายลวดทั้งสองด้านให้เป็นรอยเพื่อให้ง่ายต่อการยึดเวลาผมนำด้ายดำมามัดนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะใช้คีมดัด พับนะครับ ตรงบริเวณห่วงแต่ละห่วงนะครับ ให้งอ เข้าหากันนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ลวดนั้นเกิดความโค้งมนนะครับ ให้เป็นเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ลวดก็จะกลายเป็นรูปวงกลมตามแบบในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการตกแต่งนะครับ ให้เขา สวยงามนะครับ แล้วเราก็จะใช้ด้ายดำ ในการมัดนะครับ ปลายลวดทั้งสองฝั่งเข้าหากันนะครับ โดยเทคนิคของขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะใช้เข็มเย็บง่อมนะครับ ร้อย ด้ายดำเข้าไปนะครับ แล้วนำมาผูกนะครับ มาผูกเข้ากับห่วง ทั้งสองด้านนะครับ โดยห่วงตัวที่มันมาต่อกันนะครับ จะเป็นห่วงทั้งสองด้านซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็ใช้เข็มนะครับ ร้อยด้ายแล้วก็สอดเข้าไปเพื่อทำการมัดห่วงทั้งสองห่วงให้ยึดติดกันนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นปลายลวดทั้งสองด้านที่มันมาชนกันนะครับ มันมาชนกันมาซ้อนกัน เราก็จะใช้ ข้อดีของเข็มเนี่ยแหละครับ ร้อยเข้าไปเพื่อทำเงื่อนผูกนะครับ ตามแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ เสร็จแล้วก็ใช้กาวร้อนหยอดตรงบริเวณจุด ที่เรามัดด้ายดำนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงลวดของเราครับ หลังจากที่กาวร้อนแห้งแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดด้ายดำส่วนเกินออกให้เรียบร้อยครับ แล้วก็หลังจากนี้เราก็จะทำการดัดโครงลวดนะครับ ให้มีความสวยงามนะครับ โดยผมจะใช้มือนะครับ ดัน ห่วงแต่ละห่วงนะครับ เพื่อจัดระเบียบของโครงลวดแต่ละ ห่วงให้ขนาน แล้วก็ให้เรียงชิดติดกัน แล้วก็แต่งให้เขากลมนะครับ กลมสมมาตรตามแบบใน คลิปวิดีโอนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำตัวโครงลวดรูปหัวใจที่เราทำเสร็จไว้ก่อนหน้านี้นะครับ มาวางทาบบนโครงลวดนะครับ โครงลวดที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วทำการมาร์กตำแหน่งเพื่อเราจะยึดทั้งสองชิ้นเข้าหากันนะครับ ในการยึดสองชิ้นเข้าหากันนะครับ เราจะใช้ปลายโครงลวดนะครับ สอดเข้าไป ในตัวโครงลวดที่เราแขวนต้นเคราฤาษีนะครับ ทั้งสามทั้งลวดทั้งสามเส้นนะครับ ต้องอยู่ในโครงลวดแขวนต้นเคราฤาษีตามแบบในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการพับปลายตรงตำแหน่งที่เรามาร์กไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เราก็พับเขาเข้ามานะครับ เพื่อทำการ ยึดโครงลวดทั้งสองชิ้นเข้าหากันนะครับ ตามแบบในคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เลยครับ หลังจากที่เรายึดโครงลวดทั้งสองชิ้นเข้าหากันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้โครงลวดตามแบบในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทำการใส่กังหันนะครับ โดยกังหันตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าผมทำอย่างไร ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปวิดีโอวิธีการทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ โดยเราผมจะใช้แกนกังหันนะครับ สอดเข้าไปในรูที่เราทำไว้นะครับ รอไว้แล้วนะครับ สอดเข้าไปตามแบบในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับ จะเป็นใบกังหันที่ผมทำรอไว้แล้วนะครับ แล้วผมก็จะนำมาใส่ที่แกนของกังหันอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำให้กังหันตัวนี้มีใบพัดสองใบพัดนะครับ คือมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เมื่อเวลาลมพัดมาไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็จะทำให้กังหันตัวนี้หมุนนะครับ หลังจากที่เราใส่ใบกังหันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะใช้คีม เพื่อมาพับปลายของแกนกังหันอีกด้านหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ใบของกังหันหลุดออกนะครับ หลังจากประกอบใบกังหันเสร็จแล้วผมก็จะเทสโดยการเป่าลมนะครับ ใบกังหันเขาก็หมุนได้ดีนะครับ เท่านี้เราก็จะได้โครงลวดในรูปแบบหัวใจกังหันแล้วนะครับ แต่ผมจะเพิ่มความสวยงามของโครงลวดตัวนี้โดยการนำไปพ่นสีนะครับ เมื่อพ่นสีเสร็จแล้วก็จะได้โครงลวดสวยๆที่เราจะนำไปแขวนต้นเคราฤาษีใน อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะนำโครงลวดตัวนี้นะครับ ไปแขวนต้นเคราฤาษีนะครับ ในการแขวนต้นเคราฤาษีนะครับ ผมจะใช้ หนึ่งรูต่อต้นเคราฤาษีหนึ่งเส้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีต้นเคราฤาษีเยอะๆหนึ่งรูสามารถใช้สองเส้นสามเส้นได้เลยนะครับ เนื่องจากว่ารูที่ผมทำ ตัวนี้นะครับ มันมีขนาดประมาณ สิบมิลขึ้นไปนะครับ รูก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ก็เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆทำเองแล้วมี เคราฤาษีเยอะๆ ก็ใช้หนึ่งรูสองสามเส้นไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าจะทำให้ เมื่อเราแขวนเสร็จแล้วนะครับ มันจะมี ความฟูของต้นเคราฤาษีก็จะสวยงามเอามากๆเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีเคราฤาษีน้อยๆอย่างผมก็หนึ่งรู ก็ได้นะครับ ก็ รอเขาโตเอานะครับ เมื่อเขาโตมาเดี๋ยวเขาก็ฟูขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ สะดวกเลยนะครับ ว่ามีมากมีน้อยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ และนี่ก็คือผลงานหลังจากที่เราร้อยต้นเขาฤาษีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นโครงลวดในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมีความน่ารักแล้วก็สวยงามดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมจะทำต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ